สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ วันนี้ถือว่ามีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเกิดขึ้นในวงการของคนเลี้ยงแมวเลยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยนะคะมี case report หรือว่ามีการรายงานเคสแรกของโลกที่คนติดโควิด-19 จากน้องแมวนะคะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยมีการตีพิมพ์ในวารสาร Emerging Infectious Disease นะคะของ CDC หรือว่าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐนะคะ โดยเคสนี้เนี่ยจริงๆแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ซึ่งก็คือปี 2564 นะคะ พบว่าในจังหวัดสงขลานะคะ มีพ่อลูกคู่หนึ่งนะคะที่ติดโควิดจากที่กรุงเทพและโดนส่งตัวไปรักษาตัวต่อที่สงขลาเนื่องจากเตียงเต็มนะคะ โดยในครอบครัวนี้นะคะ นอกจากจะมีคุณพ่อคุณลูกแล้วก็ยังมีน้องแมวอีกตัวหนึ่งที่ใกล้ชิดนอนด้วยกันกับพ่อลูกคู่นี้นะคะ น้องแมวก็ได้ถูกส่งตัวไปที่สงขลาเช่นกันนะคะ น้องแมวก็ถูกแยกไปที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ส่วนคุณพ่อคุณลูกที่ติดโควิดก็โดนแยกไปรักษาตัวในโรงพยาบาลคน น้องแมวเมื่อไปถึงโรงพยาบาลสัตว์นะคะ สัตวแพทย์ผู้ทำการตรวจนะคะ ได้สวอปจมูกแล้วก็เก็บอุจจาระจากทวารหนักไปตรวจโควิดนะคะ ในน้องแมว แล้วก็พบว่าน้องแมวเนี่ยติดโควิดนะคะ ขึ้นผลบวก ในระหว่างที่มีการรักษาเนี่ยน้องแมวจามใส่หน้าสัตวแพทย์นะคะ ในวันนั้นนั่นเองคุณหมอใส่ถุงมือใส่แมสเรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้ใส่เฟสชิลด์ไม่ได้ใส่แว่นตานะคะ ก็เลยมีการรับเชื้อจากน้องแมวนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันคุณหมอก็แสดงอาการเป็นโควิด ตรวจพบผลบวกนะคะ จริงๆแล้วเราอาจจะสงสัยว่าคุณหมอเนี่ยไปติดโควิดมาจากที่อื่นหรือเปล่านะคะ แต่จากการที่เขามีการสืบเสาะนะคะ มีการตรวจในระดับของ DNA เราพบว่ามันมีความเชื่อมโยงกันนะคะของระดับสารพันธุกรรมของโควิดที่ติดระหว่างพ่อลูกแมว แล้วก็คุณหมอสัตวแพทย์ท่านนั้นนะคะ ซึ่งเชื้อโควิดที่พบในกลุ่มของรหัสสารพันธุกรรมนั้นนะคะ มันไม่ได้ไปตรงกับกลุ่มคลัสเตอร์ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในจังหวัดสงขลาในช่วงเวลานั้นเลย ดังนั้น เมื่อดูระยะเวลานะคะ การฟักตัวของโรคทั้งในคนนะคะ แล้วก็ในน้องแมวแล้ว รวมไปถึงมีการตรวจไปถึงลำดับยีน รหัสพันธุกรรม เราก็เลยสรุปได้ว่า คุณหมอท่านนี้น่าจะเป็นเคสแรกของประเทศไทย แล้วก็เป็นเคสแรกของโลกนะคะ ที่ติดโควิด-19 จากน้องแมว จริงๆแล้วหมอจะขอลำดับให้ฟังก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ ตั้งแต่ที่มีการระบาดของโควิด-19 เนี่ย ตั้งแต่ที่อู่ฮั่นเป็นต้นมาไล่มานะคะ เราก็จะพบว่าสัตว์ในกลุ่มของเสือที่อยู่ตามสวนสัตว์ หรือในกลุ่มของแมวบ้านแมวจรเนี่ย ก็เริ่มมีความสงสัยกันว่าน่าจะติดโควิดจากคนได้นะคะ ต่อมาเราก็พบการยืนยันว่าแมวเนี่ยติดโควิดจากคนได้ และในช่วงเวลาต่อมานะคะ ช่วงปีที่แล้วเนี่ยเราก็พบว่าน้องหมาก็ติดโควิดจากคนได้เช่นกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วน้องแมวอาจจะมีความไวในการติดโควิดมากกว่าหมา และ น้องแมวน้องหมาเนี่ยที่มีอาการของโควิดเนี่ยไม่มีตัวไหนมีอาการรุนแรงนะคะ อย่างมากก็มีอาการทางเดินหายใจเล็กๆน้อยๆ เชื้อจะอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนต้นไม่ลงปอด แต่เรายังไม่พบว่ามีการถ่ายทอดเชื้อจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าจากสัตว์ทั่วไปไปสู่คนได้นะคะ ดังนั้นเคสนี้จึงเป็นเคสแรก ซึ่งถามว่ามีความสำคัญยังไงนะคะ ก็คือ ในกรณีที่ถ้าสัตว์เลี้ยงเป็นตัวกักโรคนะคะ แล้วมีอาการน้อย แล้วก็แพร่ไปสู่คนได้ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดความน่ากลัวของโรคสัตว์สู่คนนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะแพร่เชื้อโควิด-19 ไปสู่คนในขณะนี้เนี่ยเรายังพบว่าเกิดได้น้อยมากๆนะคะ เป็น rare case เลยนะคะ กลุ่มของพวกหมอเองนะคะ พวกสัตวแพทย์ หรือแม้แต่ตามโรงแรมแมว โรงแรมสุนัขที่ต้องมีการรับฝากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ย เราก็ควรจะมีความระมัดระวังแล้วก็ป้องกันมากขึ้นเป็น double เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งถุงมือนะคะ ที่จะต้องใส่ เพราะว่าบางทีเชื้อโควิด-19 มันก็มากับทางอุจจาระ แล้วก็ติดตามเส้นขนได้นะคะ รวมไปถึงการใส่แมส แล้วก็การใส่เฟสชิลด์หรือว่าแว่นตาป้องกันดวงตานะคะ ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังรัดกุมมากขึ้นนิดนึงนะคะ รวมไปถึงเจ้าของสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดว่าเห็นน้องแมวหรือน้องหมามีอาการทางเดินหายใจคล้ายกลุ่มหวัด แล้วตัวเจ้าของเองเพิ่งหายจากโรคโควิด-19 ก็รบกวนนะคะ ขอความกรุณาแจ้งคุณหมอสัตวแพทย์ที่เราพาน้องหมาน้องแมวไปรักษาด้วยสักนิดหนึ่งก็ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าทุกๆคนจะชอบกัน แล้วก็ได้อัปเดตความรู้ทั้งโรคโควิด-19 นะคะ แล้วก็โรคติดต่อในสัตว์สู่คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย